สวัสดีครับ วันนี้ พามาดู เมล็ดที่สั่งซื้อ ครับ จากเพจ โอ จี Lab นะครับ เขาบอกว่ากรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการเคลมสินค้า นะครับผม ได้สติกเกอร์มาหนึ่งใบครับผม ค่อนข้างสวยนะครับ ถูกใจครับ ถูกใจสติกเกอร์ ห่อมาในแพ็กเกจอย่างนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคา สองพันสามร้อย ห้าสิบ บาท รวมส่งนะ ในนี้เป็นค่าส่ง ห้าสิบ บาท นะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ ดูครับ ข้างในก็แถมป้ายมาด้วยครับ สองอัน อันนี้เป็น กอริลลาโดซ่านะครับผม เมล็ดนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าสิบ บาทครับ เมล็ดก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ จากค่าย In-House Genetic ครับผม อันนี้เป็น สายพันธุ์ชูการ์เคนครับ แปลว่าน้ำตาลอ้อยไหม แปลว่าอ้อยหรือเปล่า ไม่ ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ จากค่ายเดียวกันครับ In-House Genetic ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่ากันครับ ก็นี่นะครับ
You're a music festival superfan, but the cost of all those tickets adds up.
สั่งมาจากเพจ โอ จี Lab ครับผม
Give you the
ใครสนใจก็
experience without breaking the bank.
ไปดูกันได้ครับผม
Favorite acts wherever you are.
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามา
New energy to your
เอาเมล็ดแช่น้ำให้ดูครับผม
festival playlist on YouTube Music.